โอเคสวัสดีครับผม ทุกคนครับวันนี้ก็เป็น รถบังคับนะครับ แต่ว่าสเกลจะไม่ใช่สเกลปกติที่ผมเคยรีวิวนะ ส่วนใหญ่ผมจะรีวิวเป็นพวกหนึ่งต่อสิบอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นถือว่าน่าจะเป็นอีกในไม่กี่คันที่ผมมารีวิวให้ดูก็คือเป็นรถขนาดหนึ่งต่อสิบสามและที่สำคัญคือมันไม่ใช่ อาร์ ซี หรือเปล่า มันก็เป็น อาร์ ซี นะ เพราะมันเป็น Radio Controller นะครับ คืออันนี้เป็นงานญี่ปุ่นของค่ายบอล Radio Control Car นะครับ ก็ ผมคิดว่าของค่ายบอลนะ คือโลโก้เขาแปะอยู่ ตรงมุมกล่องด้านนี้นะครับ สีแดงนี่ ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็เป็นรถพร้อมเล่นเลยนะครับ คือภายนอกค่อนข้างดูดีนะ กล่องค่อนข้างดูดี อ่ะลืมให้ดูกล่อง อ่ะ กล่องเป็นแบบนี้ นะครับ ด้านข้าง ด้านบนแบบเมื่อกี้นี้ ข้างฝั่งนี้ คือเขาก็ไม่ค่อยมี detail ละเอียดเยอะนะ แต่ว่าบอกแค่ประมาณว่ามันเป็นงานญี่ปุ่นมานะครับ ในกล่องเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ ก็จะมีแผ่นโฟมกันรองมาให้ กันรอย คู่มือแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ สองแผ่น แค่นี้ แล้วก็เป็นตัวรถละนะครับ ตัวรถก็จะมีช่อง ตรงว่างๆอยู่สองช่อง ช่องนี้คือใส่แบตเตอรี่เก้าโวลต์ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยม ช่องนี้ใส่แบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้าแปด ก้อน ใส่ร่องนี้นะครับ แต่เขาไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะ แต่เขาทำช่องสำหรับเก็บมาให้นะครับ ก็ตัวถังรถก็มีโฟมรองกันรอยมา ข้างในแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละชิ้น ก็จะเป็น รีโมทนะครับ อ่า รีโมทคอนโทรล แล้วก็ตัวรถ ครับ อ่ะ เอาลง เป็น เอฟ วัน นะครับ Formula วัน เขาเป็น Honda เอ่อ เขามันเป็น Camel Hon อีกนะ Camel Lotus Honda ร้อย ที ผมไม่มีความรู้เรื่องรถ Formula วัน เลยนะครับ แต่ว่ามันเขียนมาแบบนี้นะ จุดขยับเท่าที่ดูก็ดูโอเคดีอยู่ ยางยังนิ่มอยู่หน้าหลังเลยนะครับ จุดสังเกตอย่างหนึ่งคือล้อหน้าเวลาขยับอะหัวคนขับขยับด้วยนะ คิดว่าน่าจะเป็นฟังก์ชันที่มันพ่วงกันอยู่นะครับ เหมือนเราเลี้ยวเงี้ย หัวคนขับก็เลี้ยวตาม คิดว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ยังไม่มีแบตเตอรี่รองเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าวิ่งได้จริงๆหรือเปล่า หรือ work ไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัว เอ่อ รีโมทนะครับ มันก็ ใช้เก้าโวลต์ใส่ช่องนี้ อืม ช่องนี้นะครับ ง่ายๆเลยทื่อๆปุ๊บ เสียบไป ผมไม่แน่ใจมีถ่านเก้าโวลต์ไหม เออ มีแฮะ เดี๋ยวนะ มีคลิปสดๆเลยทุกคน อืม แบตเตอรี่ อ่า ครบ ดูกันเป็นชิ้นๆ อุ้ย ดูกันเป็นชิ้นๆเลยนะครับ อืม รีโมท เฮ้ย เปิดรีโมทเปิดติดนะ อืม ตัวรถ คือตัวรถเนี่ย ใต้ท้องรถแทบจะไม่เห็นรอยเลยนะ มีรอยบ้างตรงกันชนนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวรถแทบจะไม่มีรอยเลย คือแทบจะใหม่เลยนะ คลื่นเป็น สี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ รังถ่านมีติด เอ่อ ลาชื้นๆมานิดหน่อย แต่น่าจะใช้ได้นะ อืม ฝั่งไหนวะ อ่า โอเค ฝั่งนี้ โอเค เปิดสวิตช์ออนที่ตัวรีโมท และที่รถ เฮ้ย รถมันวิ่งเลยว่ะ เออ โอเค เหมือนมันจะตั้งทิมได้นะ ทิมเร่งทิมเลี้ยว เหมือน อาร์ ซี เลยอะ คือเหมือน อาร์ ซี เลยครับ มัน มัน มันเหมือน อาร์ ซี เลยนะ เออ มันเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยได้ด้วยนะ เอ้ย เหมือน อาร์ ซี เลยนะ คันเร่งสามารถเลี้ยงได้นะ กอดีๆ นี้ช้า เร่งอีก เร่งอีก อ่า มันสามารถจะเร่งความเร็วได้ทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยมันสามารถที่จะเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยได้นะ คล้ายๆระบบเซอร์โวเลยนะ แล้วก็สามารถจะปรับทิมได้ด้วยนะ ทิมเร่งทิมเลี้ยวนะครับ คือ ทิมเลี้ยวเนี่ยก็ปรับได้นะ หรือตั้งง่ายคือตั้งศูนย์นั่นแหละ มันสามารถทำได้ เออ ปรับจากรีโมทได้เลยนะ เออ เหมือน อาร์ ซี เลยอะ เออ เข้าท่าครับ ก็ถือว่า ใกล้เคียงกับระบบ อาร์ ซี นะ แต่รีโมทมันจะเล็กๆหน่อย คนมือเล็กน่าจะเล่นง่าย อาจจะเหมาะกับเด็กนิดนึง ข้างหลังจะเขียนว่าเป็น Made in Japan นะครับ บอน ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ที เอ็กซ์ น่าจะเป็นรุ่นมั้งครับ อืม ประมาณนี้ ก็ถือว่า ราคาอาจจะแรงนิดนึงแต่มันก็เป็น R มันก็เจอ อาร์ ซี นะ คล้ายๆ คิว ดี ของทามิยา ก็ถือว่าดีครับทำมาค่อนข้างดี แล้วก็สเกลดูสวยงามดีนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันแต่งไม่ได้มั้ง หรือได้ก็ไม่รู้ล้อไม่รู้จะถอดไง แต่ว่าอ๋อมีระบบโช้คด้วยนะ ข้างหน้าจะเป็นโช้คแบบสปริงนะครับ ส่วนข้างหลังรู้สึกจะไม่มีนะ แต่มันจะขยับตัวถังได้นิดหน่อย ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็น่าจะสั้นๆแค่นี้แหละ ทดสอบแบบสดๆเลย ก็เป็นรถที่ใช้งานได้นะ คันนี้ได้มาจากโกดังญี่ปุ่นมือสองนะครับ ก็ราคาก็ พันกลางๆอะไรเงี้ยขึ้นไปนะครับ ก็ ประมาณนึงอ่ะ ก็คือราคาก็ประมาณหลักพันแล้วกัน ประมาณนึงอ่ะ ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ส่งมาสวยงามนะครับ อืม เล่นได้ งานดี สวย โอเค เอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวเจอรถเจ๋งๆจากที่นี่ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็จะวนเวียนกับโกดังญี่ปุ่นมือสองนะ เพราะว่าซื้อมาก็ขายไปนะครับ ทำราคาอะไรเงี้ย เลือกของที่มันดีๆอะไรเงี้ยมา ก็ ใครสนใจไงก็ลองกดไลค์กดแชร์ติดตามกันดูนะครับ ผมสนใจคันไหนก็ทักมาแล้วกัน ช่วงนี้ก็จะมีของหลายอย่างนะครับ มีทั้ง อาร์ ซี ด้วย มีทั้ง Mini โฟร์ Wheel อะไรเงี้ยครับ บางช่วงก็อาจจะได้เป็นพวกกล่องเครื่องมือช่างมาก็มีนะ ไงก็ลองติดตามติดตามกันดูแล้วกันนะครับ หรือใครสนใจอยากให้หาของตัวไหนให้ก็ทักมานะครับ เดี๋ยวดูให้ กันดั้มมีนะ มีเป็นมีทั้งแบบมือหนึ่งมือสองนะครับ ลองทักมาถามแล้วกันว่ารุ่นไหนบ้างที่ผมพอหาได้หรืออะไรเงี้ย ก็ลองลองคุยกันดูนะครับ ทักมาถามได้ โอเค คลิปนี้ก็ เท่านี้แล้วกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ